สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับไปเช่นเคยนะคะ เซลปาค่ะ อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถรุ่น Space Cab ค่ะ เกรด แอล ดี เอ นะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ สีเมทัลลิกนะคะ จะเป็นสีเทา rainbow นะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาตัวรถค่ะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดค่ะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ สำหรับสเปคของลูกค้าเคสนี้นะคะ ที่กำลังจะเตรียมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการแต่งรถของเคสนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับสเปครุ่นนี้นะคะ Space Cab แอล ดี เอ นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ two tone นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะคะ มากับตัวรถแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวหนังสือ Space Cab นะคะ จะเป็นตัวนูนนะคะ ตรงเบ้ามือจับนะคะ ตรงมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวกระจกค่ะ จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีไฟเลี้ยวเส้นๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยสีขาว สวยค่ะ ไปดูรถรอบๆคันนะคะ เสาอากาศมีให้นะคะ เดี๋ยวติดตั้งให้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกันชนท้ายนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ กันชนท้าย ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ติดตั้งล็อกท้ายไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าล็อกรถนะคะ เอ่อ ฝาท้ายก็จะเปิดไม่ออกนะคะ ส่วนถ้าสมมติปลดล็อกรถนะคะ ก็จะเปิดใช้งานได้ปกติค่ะ มาดูสเปคแม็กเลยนะคะ ของคันนี้นะคะ อยากนำเสนอเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะจะเป็นแม็กเวลค่ะ นี่เลย แม็กเวลนะคะ เอส ดี ดี เอส ค่ะ เอส ไอ ดี เอส นะคะ นี่เลยค่ะ หกก้านนะคะ หกรูค่ะ สเต็ปของยางนะคะ จะเป็นยางดีสโตนนะคะ หน้าดำนะคะ คันนี้เลย นำเสนอเลยค่ะ ขนาดยางค่ะ จะเป็นยาง สองห้าห้า นะคะ ทับห้าสิบ ขอบ สิบแปด ค่ะ ด้านหลังเท่ากันเลยนะคะ เท่ากันทั้งสี่ล้อเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สเต็ปการนะคะ สเต็ปการจัดทรงนะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใส่เป็นยางใหญ่นะคะ สองห้าห้า นะคะ ก็ไม่โหลดค่ะ เอาไปใช้งานนะคะ ก็บรรทุกนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะ จะเป็นเอ่อเหมือน ช่างไม้นะคะ ช่างไม้ค่ะ built-in นะคะ ตามบ้านนะคะ เป็นรับเหมานะคะ เพื่อนๆ ใช้เอ่อ คนซื้อนะคะ ก็เป็นช่างนะคะ ก็ให้แม่นะคะ ซื้อร่วมนะคะ จบเลยค่ะ จบที่สองคนนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำเพิ่มค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ในกรณีที่เป็นอาชีพรับเหมา อาชีพรับเงินสดนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักกันเข้ามาคุยได้นะคะปามีในเรื่องเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ และเรื่องเคสนะคะ ก็สามารถดันเคสได้เลยนะคะ เพื่อนๆทักกันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Isuzu รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ทักกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝากลิงก์ไลน์ด้านล่างให้นะคะ แล้วก็ถ้า ยังไงก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ฝากด้วยจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ